กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะหรือไอตูดซ่านะคะตอนนี้ก็เล่น ID นี้เป็นหลักแล้วนะคะสำหรับ ID เก่าก็มีคนถามมาก็เลยอยากจะมาชี้แจงนะตรงนี้ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะคะเอา ID นั้นให้กับน้องที่รู้จักกันไปแล้ว แล้วก็น้องก็เอาไปต่อยอดเติม ยับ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 เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหัวขี้ก็ได้เล่น ID ใหม่ก็เป็น ID นี้อย่างที่บอกไปชื่อตัวละครไอโตซาธงญี่ปุ่น ส่วนมากก็จะสุ่มตีเล่นนะคะเจอก็ทักทายกันได้ แต่ก็ไม่ค่อยเปิดไมค์เท่าไหร่นะ <laughs> และที่สำคัญเลย ID นี้เป็น ID ไก่นะคะ ของไม่ค่อยมี skin ปืนรถอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแทบไม่มีเลยนะคะก็มีบ้างแหละ เพราะว่าเอาไว้เติมครับ เอาไว้เติมส่งไก่ให้กับ ID หลักนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าสำหรับความเป็นไปของช่องนะคะ หลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีการแบบสุ่มโหดสุ่มหนักจัดเต็มอีกแล้วนะคะ ก็จะมีสุ่มบ้าง สุ่ม 10 UC อะไรเงี้ย อย่างเช่นวันนี้เดี๋ยวจะเอาคลิปที่แบบสุ่มแบบน้อยๆ เอามาให้ดูกัน มาดูกันทุกคนว่าจะได้อะไร แต่คิดรู้สึกว่าพอสุ่มแบบนี้มันรู้สึกแบบ ให้ความลุ้นอะลุ้นว่าเอ๊ะเราจะได้ไหมไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเราแบบมีเท่าไหร่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องสุ่มให้ได้แล้วก็มาดูอีกทีมาลุ้นอีกทีว่าเสียไปเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงเรามีงบจำกัดอย่างที่บอกไปนะตอนนี้คอนเทนต์ของช่องก็จะเน้นไปทางด้านของการให้ข้อมูลเกมนะคะการอัปเดต patch ต่างๆการ spoil ของหรือจะรวมไปถึงการ โปรโมท ID นะคะหรือ <laughs> ใครอยากให้โปรโมท ID อยากให้สุ่มของอย่างเงี้ยก็สามารถทักมาได้ที่ทางเพจHUKEEHABA Channel นะคะหรือใครอยากให้สุ่มนะคะทางร้าน UC ก็สามารถทักมาได้นะคะ <laughs> อันนี้ต้องสนับสนุน UC กันด้วยนะอันนี้ต้องคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงเนาะ โอเค ยืดเยื้อมานานเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเราไป สุ่มของกัน อันนี้จะเป็นคูปองส่วนลดนะคะ ก็ไปซื้อมานะคะจากหน้ากิจกรรมเขามีขายนะเป็นแพ็คละ10ใบนะคะ โอ้โหได้แต่เศษอะวงเนี้ยยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> ก็ลุ้นไปทีละใบนะคะหมดไปทีละ10 UC เอาจริงวันหนึ่ง10 UC หลายๆกล่องนี่ก็หมดเป็นร้อยเหมือนกันนะ อุ้ย4สเปรย์3ถือว่าคุ้มนะคะ4สเปรย์3แลก10 UC เนี่ย ปกติเนี่ยมันขายชิ้นละ40 UC เลยนะ คัดแพง ไปเรื่อยๆนะคะ เศษอะน่าจะได้ถึง รวบรวม ครบ50ชิ้นอยู่แหละ ตอนนี้มันมี 30 แล้วนะ เดี๋ยวขอพักนะคะ ไปสุ่มในทางด้านของชุดอัพนะคะ อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะเอาชุดอัพนะ อยากได้ของอื่นที่มันไม่ใช่นะคะ ก็เป็นคูปองส่วนลดเหมือนกัน ของวงล้อชุดอัพก็แอบสุ่มไปเรื่อยๆนะคะ ทีละกล่องทีละ1ครั้งเงี้ย ครั้งละ10 UC นานเนาะ <laughs> มันก็ลุ้นเกินอะ บางทีก็เกรงแล้ว เอ้ย ทำไมมันเหมือน ถ้ามันแบบขึ้นมาเป็นหน้าจอสีทองทอง อันนี้คือได้ของใช่ไหม ทองปะ ยังไม่ทองนะ แต่ก็ได้ของดีอยู่นะ ได้ระเบิดมาแล้วนะคะ ได้อะไรนะ ท่านะ ท่านี้ได้มา2ท่าเลยมั้ง แล้วก็ได้ สกินหมวกด้วยนะคะทุกคน ได้แล้ว <laughs> กลับไปสุ่มของทองต่อ โอ้โห สุ่มไปแล้ว45แล้วเหรอเนี่ย ยังไม่หมดนะคะ คูปอง มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะกดซื้อมา3แพ็คเลยมั้งนะ มันแพ็คละ10ใบเลยนะคะ โอ้โห เศษล้วนเลยว่ะ แล้วก็มันจะมีการันตีเนาะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ หลอดค่าความโชคดีการันตี ครบ100ก็จะได้การันตีอะไรนะ อัญมณีแน่ๆนะคะ 1เม็ด เดี๋ยวขอเปลี่ยนป้ายก่อนทุกคน เปลี่ยนเป็นป้ายฉลามเขียวอันแรกเลยนะคะ อันนี้เนี่ย เท่าที่สุ่มทั้ง ID เก่า แล้วก็ ID นี้อ่ะ เหมือนของมันจะออกดีกว่า หรือคิดไปเองก็ไม่รู้ ถอดชุดด้วยนะ ไปสุ่มกัน เหลือกี่ใบวะเนี่ย โอ้ เหลือ12เลยนะคะ โอ้ ได้ท้ายมา ได้มาแล้วยังไงก่อน <laughs> ยังไม่อัพปืนอ่ะ แต่ ID นี้เนี่ยมีท้ายเยอะมากทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็น ID ที่เติม UC ไว้สำหรับส่งไก่ให้กับ ID เก่านะคะ ก็คือเติมทุกช่วงโปรโมชั่นที่มา เติมเยอะเหมือนกันนะ แต่แทบไม่ค่อยสุ่มของเท่าไหร่ เศษท้าย เหลือ5ใบ ไป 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 โอ้โห แล้วอัญมณีก็ไม่โผล่มา ของแต่ง แอะได้ของแต่งอย่างงี้ปืนต้องมาแล้วป่ะ <laughs> skin ปืนสกา ID นี้ยังไม่มีเลยนะ เป็น skin โอ้ของแต่งอีกแล้ว เป็น skin ที่ไปแลกในอะไรนะ เอาเหรียญเกลือแลกอะเป็น skin สีทองอะ เศษท้ายอีกหนึ่งหมดแล้วมั้ง กิจกรรมที่บอกนะคะ มันจะเป็นเนี่ย AirDrop นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของส่วนลดนะ มันจะอยู่หน้า2นะทุกคน ก็จะมีแบบ 30 UC ด้วยนะที่เหลือ ไอ้แพ็ค 30 UC เนี่ย ที่เอาไปส่วนลดนะ มันก็จะอยู่ที่ราคา 90 UC นะคะ ได้ 10 ใบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จะลองกดให้ดู ไม่ได้ไปกดตกลงเฉยเลย สรุปได้มาอีก 10 ใบอีกแล้ว อุ้ยแต่เปลืองอ่ะ รอบนี้มันลดแค่ 30 UC อ่ะ แต่ถ้าเมื่อกี้มัน 10 ใบใช่ไหม ราคาปกติ 600 อันนี้มันก็จะลดเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหม ก็จะ 300 UC เดี๋ยวเราลองไปสุ่มดู กระเป๋าน่ารักมาก ยังไม่ได้นะ ชุดเหรอ ไม่หวังอะสุ่มไปคือ ไม่หวังว่าจะได้อะไรนะ แต่ก็ได้ก็ดีอะไรเงี้ย <laughs> ทีละ 30 UC อุ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย 30 UC คูณ 10 ก็ 300 UC เนาะ แล้วมันราคาเมื่อกี้แพ็คนั้นมัน 90 อู้ 390 UC อะ แอบหน่อยอะ มันช้า ช้ามาก แต่ไม่เป็นไร เราจะต้องฝึกใจเย็น นะ เรามาสายนี้ละ และเราก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้กันเยอะ เนาะใช่ไหม เดี๋ยวนะ เฮ้ยทอง ทอง ทอง โอ้มาแล้วหนึ่งชุดนะ เป็นชุดแดงนะคะ เราเห็นคนเขาโพสต์กัน เขาคอมเมนต์กันอ่ะ เขาได้ 10 UC กันเยอะมากเลยนะ พวกชุดแดงของแดงของทองชุดอัพอะไรเงี้ย โอ้ท่าซ้ำนะคะ ท่านี่คือได้แรกๆเลยนะคะ คูปองฟรีมั้ง จะว่าไปค่อยๆสุ่มอย่างนี้ก็ นะ ได้เหรียญเยอะอยู่เหมือนกันนะ เหรียญที่เอาไว้เป็นแลกของนะ ตอนนี้มี 96 แล้ว ความลุ้นในลุ้นนะคะ ลุ้นว่าจะเป็นสีทองไหม พอเป็นสีทองไหมก็ลุ้นอีกว่า เฮ้ย ได้อะไรวะ <laughs> ยังไม่หมด สุ่มหมดเซตนี้ก็ พอแล้วนะคะ คลิปนี้ โอ้ ประหยัดสุดๆ โอ้ 61 ครั้งแล้วเหรอเนี่ย น่าจะใบสุดท้ายนะคะ 30 UC เฮ้ย โอ้ทองอลามเลยเมื่อกี้ <laughs> มาแล้ว โอ้ดู <laughs> โอ้โหล็อตนี้ของแท้ว่ะ 360 390 UC ดิ หมดยัง หมดแล้ว หมดจริงๆแล้ว สรุปคลิปนี้เนี่ยหัวกี้ส่งไปแค่ 1,140 UC ได้ของมาอย่างเยอะเลยทุกคน ชุดลายแดง 2 ชุดนะคะ ท้ายเสร็จท้ายเนาะ ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ รวมไปถึงสีสเปรย์ที่ได้มาเยอะมาก ถือว่าคุ้มสุดนะสีสเปรย์อ่ะ ก็ใครอยากสุ่มแบบคุ้มๆอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อนะคะ คูปองส่วนลดตรงกิจกรรมด้วยนะ ไอ้10 UC เนี่ย มันจะขายแพ็คละ 150 UC นะคะ ใน 1 แพ็คก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ใบนะ ใบส่วนลดนะคะ ใบละ 10 UC แล้วก็ส่วนลด 30 UC ก็ราคาอยู่ที่ 90 UC 1 แพ็คก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ใบเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะ บ๊ายบาย